เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งนาเฮาว่ามันสิเป็นจั่งใดแหน่ อีกน้อยหนึ่งก็เข้าบ้านแล้วค่ะนี่ ถนนเปียกอยู่ แสดงว่าฝนตกอยู่เมื่อคืนนี่ ใกล้แล้วใกล้ทางเข้าเรือนเราแล้ว ทางเปียกอยู่ แสดงว่าฝนตกอยู่พี่น้องพู้น น้ำ ฮอดแล้วเด้อโคกหนองนาเรา โอ้ยฝนตกอยู่พี่น้อง เปียกอยู่เปียกอยู่ อ่า เดี๋ยวสิไปเปิดประตูรั้ว ถืกน้ำเซาเหลืองล่ะ โอ้ แบบหลายเบิ่งแหน่น้ำ เบิ่งคลองไส้ไก่เรา ก็สิเฮ็ดสะพานหม้องนี้ ข้ามมานี่ เดี๋ยวจะสิให้เขามาเฮ็ด พู้นล่ะ ใกล้สิเฮ็ดเรือนพู้นล่ะจั่งสิให้เขามาเฮ็ด ว่าสิฉีดยาคือสิบ่ฉีดดอก ฉีดต้นกล้วย แต่ว่าฉีดไว้ก่อนก็ดีคือกัน กันไว้ กันหนอน ยากันหนอน กันเพลี้ย ต้นบักขาม อันนี้บักขามส้มเลย ว่าจะใส่ต้มไก่ ใส่ต้มปลา ส่วนที่เหลืออยู่เรือนเดี๋ยวก็สิเอามาใส่อีกฝั่งนี้ เพราะฝั่งนี้บ่ทันได้หลายปานใด มะยงชิดแล้วก็มันมีต้นมะขามอีกอยู่ มะขามหวาน แล้วก็เบี้ยบักหุ่งอยู่หั้นเอามาใส่ เก็บไว้เผื่อได้ใช้ เผื่อได้ใช้งาน สิเฮ็ดคอกไก่ เอาไว้เฮ็ดคอกไก่เฮ็ด อันนี้รถติดหล่มมื้อนั้น ก็เลยเป็นรอย ซามฝนตก ก็เลยมาเคลียร์สระไว้ ถ้าเบิ่งอาทิตย์หน้าหญ้าสิขึ้นหลายแรงเพิ่นได้กินปุ๋ย เดี๋ยวไปทางพู้น ทางพู้นบ่ได้ฉีดเพราะว่าบ่ทันเห็นมีแมงมีหยัง โอ้หลายโพด พอแล้วส่ำนี้มันสิโพดปุ๋ย เดี๋ยวท่าเบิ่งอีกอาทิตย์หนึ่ง ข้าวงามงามเห็นติล่ะบ่มีข้าวเราดอกข้าวเพิ่น <laughs> เดี๋ยวเราจั่งมาอัปเดตอีก ถ้าเบิ่งอาทิตย์หน้ามันสิเป็นจั่งใด ขนม เรื่องของมัน ม่วง บักกูด แล้วก็ขนุน กับบักสีดา
บักม่วงหนึ่งเห็นบ่
อือ ต้นบักกูดต้นหนึ่ง
แล้วก็กูด
บักมี่ ต้นหนึ่ง
กูด ขนุน แล้วก็บักสีดา สีดาหยังเกาะ กิมจู
กิมจูกับไร่มะเร็
อืม ลองเอาทุเรียน เอาหมอนทอง เล็ก
นี่บ่ บ่เคยปลูก
น้ำดอกไม้ แปดสิบบาท
แดงเลยนี่
เงาะ
เอาบ่
ให้เพิ่นเลือกเอ้า มันจั่งถูกใจเพิ่น เอ้า เงาะหนึ่งต้น
พ่อค่ะ
ตะลิงปิงบ่
เออแม่น
ต้นตะลิงปิง บักกอกมีบ่
เออกระโดน
มะกอกไม่
กระโดน
กระโดนไม่มีครับ
ไม่มีบักคอ
มะกอกมีแต่กอกฝรั่งนี่ครับ
สิเป็นมะกอกฝรั่งนะครับ
โอเคค่ะ
เราบางคนไปรดน้ำแล้วก็
เบิด
อันนั้นทุเรียนบ่ครับ ปลูกแล้วว่าจั่งใด ปลูกให้ เอาปูนขาวบ่ครับ
ปลูกแล้วจะเอาปูนขาวโรย
อ๋อ โรยทางหน้าบ่
แม่นหลังจากปลูกแล้วเอาปูนโรย ยังบอก จั่งซี้ล่ะ มีคนแก่ไง
บักเงาะ โรงเรียนนั่นนะครับ นี่เงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียนเด้อนี่พี่น้อง
เมื่อยแฮะ
กันเชื้อรานะครับ เพราะว่า เจ้าของร้านขายต้นไม้เพิ่นบอกให้โรยนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ศึกษามาหรอกครับ แต่ว่า เฮ็ดเลย นะ เฮ็ดตามวิถีเจ้าของตามความเข้าใจขั้นต้นของเจ้าของนั่นแหละครับ ตัวที่โรยอยู่นี่ก็คือปูนขาวเด้อครับนี่พี่น้อง ปูนขาวโรยกกไม้ ค่อยเฮ็ดไปนะครับเฮ็ดทีละอย่าง สุดท้ายแล้วมันก็เป็น มันเป็นของเจ้าของนะครับ เฮ็ดไปศึกษาไปครับ อั่น ข้อผิดพลาดก็แก้ไข แก้ไขเอานะครับ แก้ไขก็หมายความว่า ตัวที่มันบ่เป็นเนี่ย ก็ สิเอามาซ่อมแซมเอา ครับ แต่ว่าชนิดคือปลูก ปลูก เอ่อ ปลูกกกไม้นี่ปลูกตาม ตามกินตามอยากตามต้องการก่อน แล้วก็ ยามที่มัน แก้ไขต้องแก้ไขหรือว่ามันบ่เกิดอะ ก็เอาชนิดที่ปลูกก่อนหน้านี้ล่ะครับ เอาว่าชนิดเดียวกันนี่ล่ะมาซ่อมแซมครับ ตัวในส่วนที่เพิ่มก็เพิ่มไปถ้ามันมีพื้นที่ว่างนะครับ